สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เรามาอยู่กับอ้วนดาวเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะนี่ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ปล่อยให้เขาเล่นคลายเครียดก่อนนะคะ หลังจากที่ พ่อเลินไม่อยู่นะคะ พาแม่เปี้ยงไปเที่ยวนะคะ ไปช้อปปิ้งนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่รักและเป็นห่วงนะคะ โอ้ยพี่เดือนเป็นยัง พี่เดือนเป็นยังลูก โอ้ย ผู้เชี่ยวชาญในการเล่นโซเอ้ย มันเป็นจังไดแต่เฮ้อคือเล่นคักแต่ว่า วันนี้ไม่มีสาวๆมาเล่นกับผมเลยครับ ผมเหงามากเลยครับวันนี้ เออเออ ไม่มีใครมาเล่นกับผมเลยครับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทั้ง 28 ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ มาให้กำลังใจควานใหม่กับน้องดาวกันเด้อ วันนี้ดาวโชว์เดี่ยวนะครับ โอ้โห วันนี้ดาวโชว์เดี่ยวครับ ดาวโชว์เดี่ยวครับวันนี้ อือหือ เออนั่นล่ะแม่อยากให้มากินหญ้านอกบ้านชิวๆน่ะแม่เจ้าของอะไรก็ลิ้นแต่สู่เนาะโอ้ย เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะ ขาเพิ่นไว้โพดขาหลังเพิ่น อืม มามาขึ้นต้นไม้ให้แม่ FC เบิ่งได้แล้วผู้ใดเป็นลิงแล้ว ใส่ขึ้นต้นไม้เบิ่งแล้วเร็ว วัน วันขึ้นต้นไม้เบิ่งแล้วเร็ว พอเลินกลับแล้วค่ะ กลับแล้ว ยังไม่ถึงนะคะ ใส่ปีนต้นไม้ให้แม่ FC เบิ่งเบิ่งอะล่ะปีนแบบใด ใส่ล่ะปีนแบบใดลูกปีนแบบใด เฮ้ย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  เอ้ยโจโตโอ้นั่นนั่นแม่ว่าแม่นขาเคล็ดละตีนั่น นั่นส้นจนได้เรื่องเห็นบ่แม่ว่าแล้ว เล่นบ่แม่นยางแม่นแนวเลยแม่เนาะ ดูนะคะความฉลาดของอ้วนดาวของเรา โอ้โห อืมอืม ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ผู้เชี่ยวชาญในการเล่นโซ่ครับไอ้ยะ เป็นไงล่ะครับ แม่แม่ FC ครับ ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อสุดในสามโลกไหมครับโอ้โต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 นั่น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 หาเรื่องหาเรื่อง หาแต่เรื่องเลย โซสีขาดบ่โซขาดกับขาเจ้าของสีเคสอย่าเล่นไรโซนะนา ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ เออนั่นนั่นนั่นเอาเป็นลิงบังเอาเป็นลิงขึ้นต้นไม้ดีกว่าเป็นลิงขึ้นต้นไม้เอาขึ้นต้นไม้เร็วไปเร็ว เร็วเร็วผุนไปกินเปลือกยูคาไปเร็ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูครับดูครับ ให้เล่นลูกบอลไม่เล่นครับ ผมถนัดเล่นโซ่มากกว่าลูกบอลครับ ดูครับ โอ้ย บัดนี้เล่นเมื่อยก็นอนอีนิ่งเลยบัดนี้ มันจะถือตาน่ะนะ ตาสิบอดหั่นน่ะแม่ว่า เอาแล้ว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  อะนอนลงนอนลงนอนลงอะอะนอนลงลูกนอนลงอะอ้วนนอนลงเออเออเออนอนลงนอนลงคนเก่งอะนอนลงนอนลงนอนเล่นเลยลูกนอนเล่นเออ นอนเล่นอะนอนลงนอนลงนอนลงอะนอนลงนอนลงนอนลงเอ้ยนอนลงนอนลงเร็วเร็ว อะนอนลงคนเก่งนอนลงนอนลง อือหืออือหืออือหือ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ง่าสิหักย้อนสู่นี่แหละค่ะง่าหน่อยๆนี่หนูว่า ถ้างาหักแล้วมันหาเจอมันก็ค่อยยังชั่วนะ มันจะหาไม่เจออีกนะอ้วนมันเล็ก งามันจะหัก รู้ไหม ขอบคุณแม่แม่ FC ทั้ง114ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้ควานคนใหม่กับลูกชายขี้ดื้อ <laughs> เอออยู่กันสี่คนหาคนพี่น้องเอ้ย เลี้ยงลูกชายนะต้องใส่ควานทั้งสามคนเนาะน้องฟางหาสู่แม่ว่อนจับน้องดาว พี่เฟิร์นผูกสู่โอ้ย เลี้ยงกันสามคนพุ่นเด้ค่ะ แม่ว่อนนี่แหละค่ะ เป็นควานวันนี้ พุ่นพุ่นเบิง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  เบิงลูกชายแม่ FC น่ะขี้ดื้อหลาย วันนี้พ่อเสมก็ไปทำธุระนะคะ แม่วอนก็ เอาน้องดาวออกนอกคอกเองนะคะ ผูกเองพามาเดินเล่นออกกำลังกายเองนะคะ ก็อยากจะพาเดินรอบหมู่บ้านนะคะ แต่ว่า กลัวค่ะ กลัวน้องดาวไม่เชื่อฟัง กลัวน้องดาวงอแง กลัวทุกอย่างยังไม่กล้านะคะ เดี๋ยววันหลังจะลองให้แบบ แม่วอนจะเป็นคนจับแล้วให้พ่อเลินเซิร์ฟเซิร์ฟนะคะเซิร์ฟเซิร์ฟคือให้พ่อเลินเดินไกลๆหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะคะ จะลองดูเซิร์ฟเซิร์ฟนะคะ จะลองเป็นควานคนใหม่พาน้องดาวเดินลาดตระเวนดูว่าจะเป็นยังไง เอ้ย พี่หลงกับบ่ย่อมห่างน้องได้ค่ะเบิง เฝ้าน้องนะคะ รู้ว่าพ่อไม่อยู่ เออ เออ เออว่าจังไหนลูกไส้ละเออ เออเอา บรรยากาศมืดครึ้มมากเลยนะคะ เหมือนทำท่าว่าฝนจะตกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า หักแทงอ่ะหัก อืมอืม โซ่ยาวนะคะ แต่เอาไว้ไปพันไว้กับไม้ยูคานะคะ มันก็เลยสั้น เขาพันเองนะคะ เราไม่ได้พันนะคะ โซ่ยาวกว่านี้อีก หักแท้ง่าหัก หัก นั่นหักแท้ๆมาขึ้นต้นไม้ให้แม่ๆเบิ่งเร็วๆแม่ๆบางคนเพิ่นกำลังเข้ามาแม่นายเพิ่นบ่เห็นอาหลาขึ้นต้นไม้เร็ว ขึ้นต้นไม้เร็วเร็วเร็ว เร็วขึ้นต้นไม้ให้เบิ่งแหน่เร็วคุณเจียงเร็วพุ่นพุ่นน่ะ เอาขึ้นต้นไม้กินเปลือกยูคาขึ้นจังไหนเร็วๆบ่โชว์ดอกเลนโซนะ มาเร็วๆขึ้นต้นไม้เร็ว อือหือ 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 ฮักแท้ๆง่าพี่น้องเอ้ยฮักแท้ๆหนูว่าฮัก จังได๋ก็ฮัก เราไปเดินออกกำลังกายกันไหมอ้วน กล้าไหมอ่ะ
ไม่ต้องถามอ้วนกล้าไหมถามแม่
เออ ต้องถามแม่ใช่ไหมว่ากล้าไหมอ่ะ โอ้โห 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 อ้วนแม่จะไหวไหม ถ้าแม่พาหนูไปออกกำลังกายอ่ะ หนูจะไหวไหมลูก พี่หลงไปเล่นในน้องแล้วเร็ว พี่หลงพี่มีตังเขาไปเล่นในอ้วนแล้วเร็วอย่าให้อ้วนเล่นโซเร็ว มีตังอ้วนลักกี้ มีตัง หลงลักกี้เขาไปเล่นกับน้องเร็ว เบิ่งพุ่นน่ะเพิ่น ถ้าหนูเอาไปนี่ถ้าน้องดาวแลนนี่มืดเด้นี่ ผู้ใดสิจับน้องดาวได้บ่นี่ ถ้าหนูพาไปเล่นข้างนอกนี่ เออเออ เออ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อ้วนมันหักอีหลีได้ง่าหั่นน่ะ โอ้ยหนอ เออ มาเป็นชุดเลยครับพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้โห อือหือ อือหือ หักแท้ง่า หักแท้ๆ หักแท้ๆ ง่า โพดโพบักโม่บักแตงเนาะ เออ หักระวังง่าดังอึกบัดนึง งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตออกจากไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ต่อเลยช่องดาวเคียงเดือน DaoFamily นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณค่ะ